ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณปูมีของเล่นใหม่อีกแล้ว ทำอะไรคะ
โอ้ พอดี วันนั้นซ่อมรถ
แล้วยังไง <laughs>
แล้วก็ เดือยหมู ลูกปืนเดือยหมูมันแตก
อ่าฮะ
ลูกใหญ่ๆอ่ะ
อ่า
เนี่ยว่ามาทำมีดสองวันแล้วโคตรแข็งเลย
สองวันแล้วค่ะไหนดูซิทรงมีดไปไหนแล้ว
อยู่ในนี้
อ่า นี่นะคะ
เดี๋ยวจะชุบแข็งสองวันนี้แล้วนะ
จะชุบ นี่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  โอ้โห เป็นไง
ตีแล้วไม่มียืดเลย
ช่างทำเครื่องหนัง แล้วก็มาประกัด <laughs> แล้วก็มามีดหนึ่งโห
เหล็กแข็งมากเลยเนี่ย เหล็กเดือยหมูเนี่ย
อืม
ตีเมื่อวานนี้เหล็กไม่ยืดเลยโอ้โหกว่าจะได้ วันนี้เข้าวันที่สองแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งน่าจะเสร็จสามวัน
ดูเตาเผา เตาเผาคุณปูซะก่อน
อืม
นี่ เห็นไง เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเราจะมาโชว์ให้เพื่อนๆดู
สามวันน่าจะเสร็จ
จ้ะ
พรุ่งนี้อีกวันนึง
ใส่ด้ามอะไรคะเนี่ย
ดำเขาก็สู้
รอ โอ้โห ไปหามาจากไหนคะ
ไปป่าเมซอนมา
<laughs> รอค่ะ
ทุ่งหญ้าสวรรณา
ไม่เจออาคอนนาเหรอ <laughs> อนาคอนด้าไม่เจอเหรอ อ่า นะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูผลงานของคุณปูกันนะคะ ช่างมีดจำเป็น อยากทำ อยากทำ ว่างค่ะ ว่าง
มีแหนบรถจิ๊บอะ
อ่าฮะ
เยอะเลยถอดออกมาจากรถจิ๊บ
อ่ากะว่าจะทำมีดได้สัก
สี่ตับอะ
โอ้โห ได้หลายร้อยเล่มเลยนะเนี่ย
ถ้าทำก็ เยอะอะ
อืม เอาเรื่องนะ
เพราะว่าถอดจากรถจิ๊บคันเขียวมาสี่ตับเปลี่ยนแหนบใหม่
โอ้โห โอ้โห
แหนบรถจิ๊บเก่าอะ
อืม เพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ
ก็ว่าถ้าทำเสร็จมันน่าจะได้หลักล้านนะได้จับเงินล้านนะ
<chuckles> โอ้โห
อ่า
ในชีวิตนี่อยากจับเงินล้านเหลือเกินเนี่ย เอา นะคะ ช่างทำเครื่องหนัง หันพลิกผันมาทำมีดนะคะ ดูนี่ งานมือ
เราจะไม่ใช้ครีม
นี่ นี่
เดี๋ยวก็แบตหมดอ่ะ
อืม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จนะจ๊ะ ว่าจะสวยแค่ไหน
เนี่ยฟันตะปูขาดเลยเนี่ย
<chuckles> นี่เห็นไหม เตาเผา โอ้โห นี่
เห็นไหม
อื
จ้าบเลย
ม สุดๆ โอเค
แดงแล้ว
แดงยัง
แดงแล้ว
อ่ะ เหล็กแดงแล้วนะคะ นี่เผา
เห็นไหม
โอ้ แดงแล้ว แดงแล้ว อืม
โหแทงตะไบถ้าหายากเลยแข็งมาก
มันเป็นเหล็กอะไรนะ อะไรหมูนะ
เหล็กไอ้ ลูกตลับลูกปืนเดือยหมูอ่ะไอ้ไอ้อันใหญ่ๆนะหนา
อืม
มันมันจะใหญ่กว่าตลับไอ้ลูกปืนล้อนะไอ้นั้นมันจะตรงเฟืองอ่ะ อ่าที่มันหมุนอยู่ในเบ้าในเฟืองในกระโปรงรถอ่ะในในไอ้เฟืองใบสีอ่ะนั่นน่ะ
อืม ค่ะ อ้าว เดี๋ยวเรามาดูความงามกันนะคะ อ่า ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา ให้ดูความสวยงาม จากช่างปู สวัสดีค่ะ